สวัสดีครับทุกคนผมฟรุ้งนะครับป่วนกัน ดีใจขนาดแล้วครับทุกคนได้ดูคลิปนี้อยู่นะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะมาทำเมนูที่ผมยังไม่เคยเออได้กินมาก่อนนะครับ ไฟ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 ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็เปิดคลิปบอกมันฮ้อนไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอายัง เอานะ
เอาละ
สวัสดีครับทุกคนผมฟรุ้งป่วนกันนะครับ วันนี้ครับผมดีใจขนาดเลยครับที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้อยู่นะครับ เพราะว่าวันนี้ครับวันนี้ผมจะมาทำเมนูที่ผมยังไม่เคยกินนะครับ ทุกคนชาตินี้ผมกำลังจะมาเคยกินครั้งนี้ ครั้งแรกครับทุกคนนั่นก็คือเมนู <laughs> นั่นก็คือเมนู หมูเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นก็คือเมนูหมูย่างบอนชอนครับทุกคน นี่
ใช่
ฮะ ฮะ
หมูย่าง
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมูย่าง
มัก
เออ
ซอส โคชูจัง
เออแม่แม่แม่หมูย่างหมักซอสโคชูจังครับทุกคนนี่โคชูจังเหลือครับจากคลิปที่ก่อนก่อนนะครับ ที่ทำไก่ทอดบอนชอนนะครับ ก็เลยคิดขึ้นได้ เอ๊ะลองเอามาทำหมูย่างซอสบอนชอนโอ้ยไม่ <laughs> หมูย่างซอสโคชูจังครับทุกคนก็ไปเปิดดูใน YouTube แล้วนะครับ ไม่มีใครทำแบบผมนะครับ มันจะมีซอยเป็นชิ้นเล็กๆอะครับทุกคนแล้วก็เอาไปย่างบนกระทะครับคุณแต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ทำแบบนั้นครับทุกคน ผมจะเอามาย่างบนเตาถ่านครับทุกคน นี่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน นี่อุ่นๆร้อนๆไฟกำลังดีเลยครับเอ่อหมูผมก็หมักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสองชั่วโมง นี่นะครับทุกคนหมู ครึ่งกิโลครับ นี่ เราจะใส่ส่วนผสมเอ่อมะนาวครับ มีโคชูจังแล้วก็ น้ำผึ้ง พริกป่นละเอียดนะครับ แล้วก็ เกลือนิดหน่อยครับทุกคนมาอย่างแรกเราใส่โคชูจังเลยครับ ประมาณเอ่อสามช้อนโต๊ะนะครับ โอ้ โมมีแล้วกัน <laughs> โมมีแล้วอี โอ้ตายห่าเราจะได้ใส่อะไรนะ
น้ำซอสทาวันนี้
ต่อไปน้ำผึ้งนะครับทุกคน ว้าวใส่เลย หนึ่งช้อนโต๊ะครับทุกคน ต่อไปพริกป่นละเอียดนะครับทุกคนนี่ ใส่ไปเออแล้วแต่ชอบเลย จะชอบเผ็ดเหรอ
ชอบใส่เยอะๆเลย
อืม น่าจะ <laughs> ขี้แตกเนอะ <laughs> บ่เคยลองกินตั้งนานเนี่ย
อืมดูสีดูสี
อือหือ เอ้ยเกลือเกลือลืมลืมลืมเกลือครับทุกคนเกลือนิดหน่อยครับ
โรยเกลือก่อน
อืม ไม่เห็น
เอาเหรอ
<laughs> กล้องมันไม่เห็นเอาใส่ดีๆใส่เลยใส่เลย
ใส่สองหยิบมือ
อืม
แค่นี้พอ
นี่ไป อือ
หอมก็
หอมหอมอยู่หอมอยู่นิดหน่อย
มันแดงขนาด
นี่ ตอนย่างตอนย่างน่าจะหอมกว่านี้ มาครับทุกคนแช่ไว้ในตู้เย็นประมาณสองถึง สามชั่วโมงครับเพื่อที่ จีนมันจะได้แดงๆเนาะ
ซอสมันจะได้ซึม
<laughs> อืมซอสมันจะได้ซึมไป แช่ตู้เย็นเลย ต่อไปซอสทานะครับทุกคนเราจะทำเหมือนที่เรามักหมูตะกี้เลยนะครับใส่ส่วนผสมเหมือนเดิมยกเว้นเกลือครับทุกคนเพราะว่า มันต้องใส่ก็ได้เนาะทำมาใส่เนาะ
เพิ่มน้ำ
<laughs> เออเพิ่มน้ำมานิดหน่อยนะครับทุกคนนี่ เพื่อที่มันจะได้
อืม เหลวๆเวลาทามันจะได้บะข้น
เหลว เหลว
เหลว
เหลว
สระเอหอหีบลอลิงวอแหวนเหลว
เหลียว เหลียว เหลียว
เหลว
เหลวเออเหลียว
<laughs>
เหลว เออใส่เลยใส่เลยกระจายกระจาย
อันนี้ก็ ลงก่อน
เอาเทน้ำเลย พอพอเตียวเตียวเตียว
อืม มันก่อนเพราะว่า มันหวาน
อืม
เติมน้ำ
อืม
ซอส
มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาย่างกินกัน หมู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 ผมหมักเรียบร้อยแล้วนี่ แต่ทำว้าว สวยงามมากๆเลยครับทุกคนมา เดี๋ยวเราจะมาย่างกันน้ำซอสทาครับทุกคนนี่ น้ำซอสทาแต่กี้ยังเหลียวเหลียว เหลียวเหลียว
เหลว
เหลียวเออแต่กี้ยัง
เหลว
เหลียว
เหลว
เหลวเออ แต่กี้ยังเหลียวเหลวอยู่นะครับไป อันนี้ผมเอาไปแช่ในตู้เย็นมัน หนืดไปเหี่ยข้นไปเหี่ยเลย
ข้น
จะมันมาเอามาย่างกันมามามา มันร้อนไปครับทุกคนมันร้อนมันร้อนร้อนมากเลยเดี๋ยวจะเอา ขี้เถ้ากบก่อน ขี้เถ้ากบก่อน จัดพื้นที่แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเรามา ซอยจิ้มกันครับทุกคนมา ว้าว เรียบร้อยแล้วครับจัดการเรียบร้อยแล้วเราจะมาใส่ งาขาวนิดหน่อยนะครับทุกคน ปัง มันหวัดได้ไหมไม่เยี่ยมกับคนอื่นมันหวัดได้ไหมได้อยู่ครับ มันหวัดโดนศอกอ่ะ <laughs> มันโดนศอกเลยนี่ไปเลย ใช้ใส่ธรรมดาเนาะ อืม
ปัง
ว้าว สวยงามมากเลยครับทุกคนมาเดี๋ยวมาจิ้มรสชาติกันดีกว่า นี่ ลุยครับ รสชาติมันคือมันนะครับ มันมาก่อนนะแล้วก็แบบน่าจะมันซอสของโคชูจังอะครับทุกคนมันแล้วก็เผ็ดครับเผ็ดตามมานะครับทุกคนแล้วก็จะมีเปรี้ยวครับเปรี้ยวปลายลิ้นนิดหน่อยน่าจะเป็นเปรี้ยวของโคชูจังนะครับทุกคน อืม ถ้าใครจะทำนะครับแนะนำใส่หวานเพิ่มนิดหน่อยนะครับทุกคนเค็มน้อย เค็มน้อยจะอร่อยกว่านี้ครับอันนี้มันแบบมีหวานเนาะ เอาใส่หวานไปนิดเดียวนะครับทุกคน อืม ชิ้นต่อไปครับทุกคน เสียบตูดมัน ลุยครับ อืม ลำลำ